สวัสดีครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมีรถตู้ วี ไอ พี มาแนะนำนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA COMMUTER นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว จี แอล Auto นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับปี สิบเก้า คันนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ภายในนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมเดิมเลยนะครับตัวนี้โลโก้เดิมเลยนะครับจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ นี่ ก่อนชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับนี่เลยนะครับ ได้ชุดแต่งตัวนี้มานะครับผม กระจกมองข้างโครเมียมนะครับมือจับโครเมียมนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผมสวยงามเลย นี่ สีเดิมเลยนะครับเทียบดูได้เลยนะครับทีเด็ดตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับผมภายในนะครับ แต่ง วี ไอ พี เรียบร้อยนะครับ ยอดเลยนะครับ ชุดแต่งครบนะครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับคันนี้ ภายใน นี่ครับด้านหน้านะครับ เบาะแม็กกี้เมาส์นะครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นที่กดเปิดไฟนะครับผม ออโต้ TOYOTA COMMUTER นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ตัว จี แอล นะครับปี สิบเก้า นะครับปฏิพัฒน์ออโต้เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ